ขับมาจากคันนี้
ครับ
ขับเข้ามาเข้ามาตรงนี้เนี่ยผมจะจอดทิ้งขยะตรงนี้เลย
อ๋อครับ
ขยะอยู่ซ้ายมือเสร็จปุ๊บผมก็จอดจอดรถแล้วก็ข้างหน้าไม่มีอะไรนะพี่คือผมมองไปข้างหน้าไม่มีอะไรน้องเขาน่าจะมาจากข้างหลังแต่ผมไม่รู้ตรงไหน
ครับ อ๋อ
ใช่ผมมาเสร็จปุ๊บก็ ทิ้งขยะเสร็จปุ๊บแล้วช่วงผมทิ้งเสร็จอะผมไม่ได้หันไปปิดประตูผมใช้มือเนี่ยอย่างนี้เลย
อืม
ปิดไปเลยผมเลยไม่เห็นว่าเขาขึ้นไปตอนไหนผมปิดเสร็จปุ๊บผมก็เดินขึ้นมาข้างหน้ารถแล้ว
ครับ ครับ อ๋อคือหมาหมาตัวนี้คือเดินขึ้นขึ้นรถพี่เอง
ขึ้นมาเองพี่ใช่
อ๋อ
ใช่แล้วพอขึ้นมาเสร็จปุ๊บผมก็ขึ้นมาเปิดประตูผมก็เอ้า ก็อย่างในคลิปเลยพี่อย่างที่ผมโพสต์เลยใช่คือเขาขึ้นมานั่งเอง
อ่า ครับ แล้วแล้ว เอาน้องไปอยู่ที่บ้านนานไหมกว่าเจ้าของจะมารับ
ก็ ผมอ่ะขับไป ผมขับไปถามมาสามหมู่บ้าน
อ๋อตะเวนถาม
ผมขับไปถามสามหมู่บ้านขับไปหมู่บ้านที่ที่พี่เข้ามาผมขับไปถามสามหมู่บ้านว่ามีลูกบ้านทำหมาหายไหมถามรปภ
ครับ อืม ครับ
ใช่แต่เขาก็บอกว่าไม่มีไม่มีเลย
อืม
ไม่มีไม่มีลูกบ้านมาแจ้งไว้เลย
ครับ
จนสุดท้ายหมู่บ้านเนี่ยพี่ผมกะจะไว้ตรงเนี้ยเป็นสุดท้ายอยู่แล้วเพราะว่าถ้าไม่เจอผมก็อาจจะซื้อข้าวเซเว่นให้น้องแล้วผมก็เข้าบ้านแล้วก็อาจจะปล่อยน้องไว้เพราะผมเลี้ยงไม่ได้
ครับ
ผมมีอิสลาม
ครับ
ใช่แต่ผมก็พอมาถามแล้วมีลุงยามข้างหน้าเขาบอกว่าใช่ใช่มีลูกบ้านมาแจ้งไว้
อืม
ว่าหมาหมาเขาหายไปประมาณสามวันแล้ว
อ๋อ
ไม่เข้าบ้านเลย
ครับ
หาไม่เจอเขาออกหาทุกวันเลย
ครับ
ผมเลยว่าลุงเปิดเนี่ยลุงมาดูให้หน่อยว่าใช่ตัวนี้หรือเปล่า
อ่า
ผมก็เลยเปิดประตูให้ลุงเขาดูแล้วตอนผมเปิดประตูผมคิดว่าเขาจะวิ่งลงไปเขาก็ไม่วิ่งลงไปเขาก็นั่งอยู่เฉยๆเพราะว่าผมเปิดแอร์ให้เขาด้วยแหละเขาน่าจะร้อน
อืม
ใช่
ก็คือเขาไม่กระดิกกระเดี่ยวเลย
ไม่กันอีกเลยคือตอนแรกขึ้นมาเขาน้ำลายเยอะมากพี่คือผมไม่รู้ว่าเขาอาจจะเป็นเพราะเขาร้อนหรือว่าอะไรหรือเปล่าเพราะว่าตั้งสามวันเนาะพี่ผมก็เลยไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อ น่า อืม เออเขาน่าจะร้อนละ
เสร็จปุ๊บผมก็ลุงก็บอกว่าอ่าพาไปเดี๋ยวลองพาไปบ้านเขาลุงลุงยาวก็ไม่มั่นใจว่าใช่หรือเปล่าแต่คือมีลูกบ้านเขามาแจ้งไว้
ครับ อืม อืม
พอไปถึงปุ๊บผมไปบ้านบ้านเขาอยู่เนี่ยเข้าไปข้างในเนี่ยผมไปตอนแรกผมไปผมไม่เจอเขา
ครับ
บ้านเขาปิด
ครับ
แต่มีหมาอีกตัวหนึ่งอยู่ในบ้าน
ครับ
ซึ่งหมาตัวนั้นเห่าเห่ารถผมแล้วคือตัวในรถอะหมูปิ้งเนี่ยก็เห่าเหมือนกันผมก็เลยคิดว่าเอ้ยน่าจะหรือเปล่า
อืมครับ อืม
น่าจะใช่หรือเปล่าเพราะว่าเขาอยู่ด้วยกันมา
ครับ
เสร็จปุ๊บลุงยาวก็บอกไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวพาไปบ้านแม่เขา
ครับ
อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันซึ่งขับออกมาอีกซอยหนึ่งในหมู่บ้านเนี่ยแหละพี่อ่าเสร็จปุ๊บพอมาปุ๊บอ่าลุงยามขึ้นไปเรียกแม่เขาแม่เขาก็วิ่งลงมาแล้วก็เรียกแล้วก็ตามที่ผมเลยร้องไห้ก็
ครับ ครับ
ไปไหนมาอะไรเงี้ยคือแบบมากอดมาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ก็คือคงคิดถึงกันมากใช่อืม
ใช่ใช่ ผมก็เลยแบบ <laughs> ผมดีใจผมก็จะร้องไห้ตอนที่เขาเจอพี่เพราะว่าเขาหายไปสามสี่วันแล้วไง
อืม อืม
ลุงยามก็บอก
แล้วหมาตัวนั้นชื่ออะไรนะ
ผมอันเนี้ยผมต้องนะคือ แม่ยายเขาอะของเจ้าของอะเขาเรียกไอ้ปิ้ง
อ่า อ๋อ
เขาเรียกไอ้ปิ้งแล้วผมได้ยินแต่ผมได้ยินไม่ชัดนะว่าว่าเขาคุยกับลุงยามเขาบอกว่าไอ้หมูปิ้ง
อ่า อ๋อ
อ่าใช่ผมเลยคิดว่าเอ้ยหมูปิ้งหรือเปล่าใช่แต่คำแรกที่ผมได้ยินก็คือไอ้ปิ้ง
เราก็เลยคิดว่า ชื่อหมูปิ้ง อืม
แน่นอนพี่ใช่
แล้วหมาตัวนั้นน่ะเป็นเพศผู้เพศเมียครับ
เพศผู้พี่
เพศผู้
ใช่ผมเห็นเพศผู้นะเพราะว่าแต่ผมก็ไม่ชัวร์อีกอะเพราะขนเขาเยอะ
อืม
ใช่แต่ผมเห็นน่าจะผู้
อายุอายุประมาณกี่เดือน
อ่าที่ผมหาผมถามแฟนผมนะเพราะเพื่อนแฟนผมเขาเรียนเหมือนกันไม่ถึงขวบพี่
น่า อ๋อไม่ถึงขวบ
ประมาณหกเดือนได้หกเจ็ดเดือนถ้าไซส์ตัวประมาณนี้ใช่พี่แต่ตัวเขาใหญ่มากเลย
อ๋อกำลังซน อ๋อ อ๋อครับผม
<laughs> ครับ
ครับขอบคุณครับ
ลูกบอกค่ะ เฉยๆลูก
นั่งเฉย
ตัวนี้พันธุ์อะไรอะครับ
ไซบีเรียนค่ะนั่งลงลูกนั่งลง
อ๋อ
นั่งลง
อืม เดี๋ยวดิไม่ถ่าย
ใช่
แต่เมื่อวานเนี่ยถ้า ถ้าไม่ใช่ จากสงสัยก็
ไม่ค่อยนิ่งเลยอะหมูปิ้ง
พวกกันไปเลยนะเชื่อง
ใช่
มันนั่งแบบไม่สนใจอ่ะ
กำลังผัดขน
นี่ขนาดเป็นผู้หญิงนะยังซนขนาดนี้เลย
โอ้โหสุดๆอ่ะ
อืม นี่ฝีมือเขาเลย
ใช่อ่ะ ทำยังไงก็รู้ว่าพังหมดแล้วเนี่ย
นี่เช้าออก
อืม
อืม
ออกไปวน
ขอเบอร์ติดต่อนิดนึงครับ
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสามครับ
สี่สี่เจ็ด สามห้าห้าสาม
สามห้าห้าสามเจ้าของหมานะครับ แต่ปกติน้องก็จะอยู่แค่สองตัวนี้ใช่ไหมครับแต่ว่าไม่ค่อยถูกกันเท่าไหร่
ใช่ค่ะแต่ก่อน
อ๋อครับ อย่างงั้นผมขอชื่อชื่อนิดนึงครับ
ค่ะอัชระค่ะ
ตาใช้ได้เลยแบบว่า
ใช่ใช่เนี่ยนิสัยเขาจะมึนอย่างเงี้ยนะคะ
อ่า
แต่ว่าแบบ เออเออโอเค
อายุสี่ขวบชื่อหมูปิ้ง
คือไปทำงานค่ะปกติอะไปทำงานแล้วทีนี้เขาจะชอบตาม
ครับ อ๋อครับ
เขาชอบตามเขาก็หาวิธีออกนะคะชอบเดินเล่นอะไรเงี้ย
ครับ
ทีนี้ก็มีรั้วพอดีมันผุพอดีเขาก็เลยตะกายออก
อืม
ใช่ค่ะ
ครับผม แล้วปกติเขาจะออกไปบ่อยไหมหาย
บ่อยค่ะถามลุงยามได้เลยค่ะลุงยามจะบอกตลอด
นี่อยู่นี่แล้ว
หายบ่อยมากเลย
ว่าว่าหลุดอีกแล้ว
อืม
ใช่ค่ะ
แล้ว พอเวลาเขาหายไปเนี่ยปกติเขาจะกลับมาเองไหมหรือว่าต้องมีคนมาส่งประจำ
มีครั้งแรกอะค่ะเขากลับไม่ถูกเขาออกไปเลยหายไปเลยสองสามวันนะคะก็เลยจ้างรปภค่ะว่าถ้าเจอเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยหาหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ ครับ
อันนี้เขาก็ไปจับมาอยู่อยู่อีกหมู่บ้านหนึ่ง
ครับ
ประมาณร้อยเมตรอะค่ะเขาจับมาให้
ครับ อืม
แล้วก็มีครั้งเนี้ยค่ะ
อ๋อก็คือครั้งนี้ครั้งที่สอง
อ่ามียิบย่อยอีกค่ะแต่ว่าจะมีครั้งเนี้ยที่แบบ
เราจะมียิบย่อยอีกแต่ว่าไปไปมามา
ใช่
เข้ามาเข้าไปไหนอ่ะ
อืม
ค่ะ
แล้วแล้วครั้งนี้เขาเขามาคือเรา มันหายไปกี่วัน เขาหายไปกี่วัน
อ่า จริงๆแล้วเนี่ยมันหลุดหลุดไม่ได้แบบหายข้ามคืนนะคะ
ครับ
คือหลุดวันนี้อีกวันหนึ่งก็ออกอีกจะไปตามจับกันอีกทั้งลูกทั้งแฟนช่วยกันจับตลอดค่ะ
ครับ ครับ แล้วตอนที่เขามาส่งนี่ไอ้ครั้งนั้นน่ะหายไปกี่วันประมาณสามวันหรือเปล่าเห็นเขาบอก
อันนั้นเขาส่งบ้านบ้านแม่แม่แฟนค่ะ
ใช่ครับ
ไม่อยู่อันนี้ไม่อยู่บ้านเขาไปส่งบ้านแม่แฟนแม่แฟนก็เลยโทรมาบอกว่าว่าเขามาส่งไปขึ้นรถเขาเฉยเลยอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ อ๋อ
ใช่ค่ะ
อืมแล้วตอนที่เขามาส่งเราเอ่อ รู้พอรู้ว่าได้หมาคืนนี่เรารู้สึกดีใจไหมโล่งใจอะไรเงี้ย
ก็ โล่งค่ะเพราะว่าปกติแล้วหมาพันธุ์เนี้ยถ้าหายเราก็จะแบบ
ก็หายเลย
หายากใช่ค่ะ
อ๋อ
แต่ส่วนมากรปภก็จะ
อืม
ช่วยไล่กลับเข้ามาค่ะ
อืม
ใช่
แล้วหมาพันธุ์นี้นี่เขาซื้อขายกันแพงไหม
ก็ตอนที่ซื้อมาก็ประมาณห้าหกพันนะคะ
ห้าหกพันห้าหกพันนี้ประมาณตัวเท่าไหร่
ใช่ ตัวสามสามเดือนได้ค่ะตัวเล็กๆใช่ค่ะ
อ๋อตัวประมาณสามเดือนแล้วตอนนี้อายุกี่เดือนแล้ว
อันนี้สี่ขวบอะค่ะสี่ขวบ
อ๋อนี่สี่ขวบแล้ว
ใช่ใช่ค่ะ
ตัวนิดเดียวซื้อมาใหม่ๆอะ
อืม
ใช่ใช่
อ๋อ
ค่ะ
อ๋อครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ